ร้านค้าที่ซบเซาอยากกลับมาขายดีทำอย่างไร วันนี้หมอปอมีทริคเคล็ดลับมาบอกกันค่ะ รายการมูมูมูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพญาณ สนับสนุนโดยแปรงสีฟัน Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังประกอบกิจการร้านค้า มีร้านอาหารมีออฟฟิศนะคะหรือว่ามีโชว์รูมอะไรต่างๆนะคะที่ขายของขายสินค้าแล้วรู้สึกว่าซบเซาเหลือเกิน ช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยเข้าเลย จะปรับฮวงจุ้ยแบบง่ายๆทำอย่างไรได้บ้างที่ไม่เสียกระตังนะคะ วันนี้หมอปอมีทริคมาบอกกันค่ะ นั่นก็คือทำให้ร้านค้าของคุณเป็นหยางให้มากที่สุดค่ะ แม้ว่าส่วนอื่นภายในเลยนะคะ จะผิดฮวงจุ้ย ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยตัวเราเองเนี่ยเราจะไม่ทราบอยู่แล้วว่าเอ๊ะตรงไหนมันผิดฮวงจุ้ยใช่ไหมคะเพราะเราไม่ทราบหลักการหรือไม่ได้เรียนเรื่องฮวงจุ้ยมา ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลเรื่องราวพวกนั้น เพราะว่าเราสามารถทำให้สถานที่ของเราเป็นหยางได้ ซึ่งความเป็นหยางเนี่ยก็จะนำพาความเจริญมาให้ ความเป็นหยางทำยังไงได้บ้างมาดูกันค่ะ ความเป็นหยางเนี่ยนะคะจะช่วยประคับประคองต่อลมหายใจของชีวิตเลยนะคะ ให้กับบ้านร้านค้าออฟฟิศเนี่ยต่อไปได้ แม้ว่าส่วนอื่นเนี่ยจะผิดหมดในทางฮวงจุ้ยนะแต่ว่าถ้าสถานที่เป็นหยางก็เจริญแล้วนะคะ ความเป็นหยางคือมีแสงแดดนะคะ มีแสงเข้ามา มีแดดเข้ามานะคะ ผ่านเข้ามา ฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเปิดหน้าต่างนะ เปิดหน้าต่างด้วยนะ ไม่งั้นก็จะไม่มีแสงเข้ามา เปิดม่าน อะไรที่มันอึมครึมอยู่นะคะ มู่ลี่ให้เปิดออก ต้องมีการเคลื่อนไหวค่ะสำหรับหยางนะคะ การเคลื่อนไหวยกตัวอย่างเช่น สมมติคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ที่ขายไม่ออกเลยเนี่ยนะคะ ก็ให้พนักงานเนี่ยลองเดินขึ้นเดินลงบันไดนะคะ เปิดปิดหน้าต่างนะคะ ให้มีการเคลื่อนไหว ให้มีเสียงด้วยค่ะ เสียงเนี่ยก็สำคัญนะคะ ให้มีเสียงอึกทึกนะ มีเสียงเพลงก็ได้นะคะ ถ้าเราอยู่คนเดียวในสถานที่นั้นก็เปิดเพลงนะ เปิดอะไรแต่ว่าไม่ต้องเปิดถึงกับเป็นบทสวดมนต์บทอะไรไปนะคะ เปิดเป็นเพลงมีความเคลื่อนไหวมีเสียง มีแสงสว่าง แค่นี้ก็เป็นหยางแล้วค่ะ แล้วในทางตรงกันข้ามกันนะคะ คือหยิน หยินเนี่ยนะคะ คนที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะหยินหยาง หยินเนี่ยนะคะก็คือ ชอบนิ่งๆนะไม่ขยับเลยเงียบๆนะคะ อึมครึมมืดๆนะหดหู่ไม่มีแสงแดดต่างๆเนี่ยก็คือตรงข้ามกับความเป็นหยางเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะเห็นได้ว่าไม่ต้องเสียเงินเลย สำหรับคนที่อยากขายของได้ดี จะต้องเปิดไฟ เปิดน้ำเปิดต้อนรับนะคะแขกอย่าให้แขกมาถึงแล้วค่อยเปิดนะ ต้องเปิดรอเขา ฉะนั้นนะคะความเป็นหยางจัดได้ทุกๆที่นะคะ อยากให้มีชีวิตชีวาขนาดไหนก็เป็นหยางเพิ่มขึ้นไปเท่านั้นนั่นเองค่ะ วันนี้หมอปอก็นำทริคหยินและหยางนะคะ ปรับให้ร้านค้าของคุณเจริญเจริญขึ้นจากที่ซบเซาลองทำดูแล้วก็ขอให้ทุกร้านเฮงเฮงเฮงขายดี แล้วยิ่งช่วงเทศกาลช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็จะยิ่งเฮงเข้าไปใหญ่เลยเรียกลูกค้ากันเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอปอและก็ทีมงานผลิตคอนเทนต์สายมูดีๆ เสิร์ฟทุกท่านทุกคนที่นี่ทุกวันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย รายการมูมู มูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพญาณ สนับสนุนโดย Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน แอดมาที่ Line @brushme Brush Me เพื่อรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษดีๆ เฉพาะครอบครัว Brush Me เท่านั้น